เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ แล้วขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ทั้งคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงาน การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไร ที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างว่าง ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง เพราะสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ ล้วนแต่ไปสู่ จุดสลายทั้งสิ้น รวมทั้งสังขารร่างกายของเรา ที่เกิดมาสร้างบารมี ในโลกนี้เนี่ย ก็มีเวลาจำกัดของการสร้างบารมี และความตายก็ไม่มีนิมิตหมาย เราจะละจากโลกนี้ไปเมื่อใดนี่เราไม่ทราบเลย เพราะฉะนั้น ในระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราก็จะต้องทำชีวิตของเราเนี่ย ให้ได้ประโยชน์อันสูงสุดของการ มาเกิดเป็นมนุษย์ ประโยชน์อันสูงสุด ก็ดูจากผู้ที่บรรลุประโยชน์อันสูงสุดนี้ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ ทุกๆพระองค์นั่นแหละ ท่านได้บรรลุ ประโยชน์อันสูงสุด ของชีวิตในสังสารวัฏแล้ว คือพระองค์สามารถดับทุกข์ได้ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ นั่นคือประโยชน์อันสูงสุดของชีวิต ส่วนการทำมาหากิน เพื่อให้ได้ทรัพย์มาหล่อเลี้ยงสังขารนั้น มาสร้างบารมีนั้น ยังเป็นเรื่องรองลงมา แม้จะมีความจำเป็นก็ตาม แต่มีสิ่งเหล่านั้น ก็เพื่อแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐ ที่สุดในชีวิต เพราะฉะนั้น เราก็ต้องศึกษาเรียนรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นแหละ ตามคำสอนของพระองค์ท่าน ท่านเป็นอย่างไรเราก็จะได้เป็นอย่างนั้น ท่านได้บรรลุมรรคผลนิพพาน บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในกำลังบารมีของพระองค์ แล้วก็ถ่ายทอดวิธีการมาถึงเรา จนเราได้ทราบว่ามรรคผลนิพพานนั้น ไม่พ้นกาลสมัย เพราะอยู่ในตัวของเรานี่แหละ การที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ แต่อย่างน้อยก็มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้ ก็โดยการหยุดใจ นิ่งๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดภายในตัวของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้ปลดปล่อยวาง คลายความผูกพันจาก สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายแล้วเนี่ย แล้วก็เอาใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่าน เริ่มหยุดใจของท่านอยู่ที่ตรงนี้ หยุดอย่างเดียวนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ แล้วก็เป็นปกติของใจที่เมื่อปล่อยวางทิ้งทุกอย่าง วางทุกสิ่งแล้ว ใจก็จะมานิ่งอย่างเดียว อยู่ที่ตรงนี้แหละ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หยุดนิ่งอย่างเดียว พอถูกส่วนใจก็จะตกศูนย์ มันวูบเข้าไปสู่ภายใน เคลื่อนเข้าไป แล้วก็จะมี ดวงธรรมลอยขึ้นมา อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้นนะ และแต่กำลังบารมี จะใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย กลม รอบตัว สว่างเหมือน ดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ คือไม่จ้าตา ไม่แสบตาไม่เคืองตา ปรากฏเกิดขึ้นมา เป็นธรรมดวงแรก คือความบริสุทธิ์ เบื้องต้น ซึ่งเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน จะเป็นดวงใสใส ใส บริสุทธิ์ทีเดียว แต่พระองค์ก็ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ นอกจาก ดูต่อไป ด้วยการหยุดใจนิ่งเฉยๆ ดูตรงกลาง ของดวงธรรมดวงแรก ที่เรียกว่าดวงปฐมมรรคหรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน จะเป็นดวงใสๆมาพร้อมกับความสุข ความบริสุทธิ์ ความเห็นแจ้งรู้แจ้ง บังเกิดขึ้น ในกลางดวงธรรมนี้ จะใสๆใจเป็นสุขนิ่งแน่น เป็นเอกคตานิ่ง เป็นกลางกลาง มีความสุขมีความบริสุทธิ์มีความเป็นหนึ่ง มีความเป็นกลางกลาง ไม่ผูกพันกับอะไรเลยไม่ติดอะไรเลย เกลี้ยงเกลา นิ่งอย่างเดียว ดูไปตรงกลางอย่างเดียว เพราะถูกดึงดูดให้ดู ไปตรงนั้นแหละ พอถูกส่วนดวงธรรมนั้นก็ขยายออกไป กลางดวงนั้นก็จะมีธรรมอีกดวง ดวงธรรมดวงใหม่ กลมเหมือนกันใส บริสุทธิ์ บังเกิดขึ้นในกลางดวงปฐมมรรค เรียกว่าดวงศีล ท่านก็หยุดใจอย่างเงี้ยดูไปเรื่อยๆดูธรรมดา ท่านก็นิ่งอย่างเดียว นิ่งในนิ่งเข้าไปเรื่อยๆใจว่านิ่งแล้วก็นิ่งหนักเข้าไปอีกนิ่งแน่น ในกลางดวงศีลท่านก็จะ เข้าถึงดวงสมาธิ ซึ่งมีลักษณะแบบเดียวกัน ในกลางดวงสมาธิท่านก็จะเข้าถึงดวงปัญญา ใสบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น กลางดวงปัญญาท่านก็จะเข้าถึงดวงวิมุตติ ใสบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นกลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ ใส บริสุทธิ์หนักขึ้นไปอีก ท่านก็นิ่งอย่างเดียว นิ่ง แน่นเข้าไปเรื่อยๆ กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะ จุดเล็กตรงกลางใสๆขยายออกมาเป็นกายมนุษย์ละเอียด เหมือนตัวเรานี่แหละ ท่านหญิงก็เหมือนท่านหญิงท่านชายเหมือนท่านชายเหมือนตัวเรา แต่ว่าดูสดใสกว่า กายมนุษย์หยาบ เป็นกายละเอียด อยู่ภายใน ในอิริยาบถสมาธิ นิ่งสงบ แล้วก็มาพร้อมความสุขความบริสุทธิ์ความนิ่งแน่นเพิ่มขึ้น ความเป็นหนึ่ง เอกคตาจิตนิ่ง เป็นอุเบกขากลางกลาง หนักแน่น เพราะว่ามันนิ่งแน่นเพิ่มขึ้น ไม่เคยยื่นเลย แล้วก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในต่อๆกันไป เหมือนรถหลายๆผลัดนะส่งต่อๆผ่านดวงธรรมทั้งหก หนึ่งชุด กลั่นให้ใสบริสุทธิ์ จนกระทั่งเข้าถึงกายทิพย์หยาบ กายทิพย์ละเอียด กายรูปพรหมหยาบ กายรูปพรหมละเอียด กายอรูปพรหมหยาบ กายอรูปพรหมละเอียด พอสุดกายธรรมรูปพรหมละเอียดก็เข้าถึงกายธรรมโคตภูหยาบ เข้าถึงพระรัตนตรัย ถึงกายธรรมโคตรภู หยาบ เป็นกายองค์พระที่ใสบริสุทธิ์สวยงามมาก ประกอบไปด้วยลักษณะ มหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ เกศดอกบัวตูม ทุกกายอยู่ในอิริยาบถสมาธิ กายนี้เป็นกายที่ใสบริสุทธิ์กว่าทุกกายสว่างมาก ใจ เป็นอิสระ มากขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกมั่นใจว่านี่แหละคือที่พึ่งที่ระลึกของเรา อบอุ่นใจปลอดภัย ใจจะบริสุทธิ์ใสๆนิ่ง นิ่งแน่นลงไปเรื่อยๆเลย พระพุทธศาสนาเริ่มต้นจากตรงนี้แหละ ตรงเข้าถึงพระรัตนตรัย แต่เข้าถึงได้ เป็น อันหนึ่งอันเดียวกันตลอดเวลา ทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินชัดใส แจ่มอยู่ตลอดเวลา ก็เรียกว่าโคตรภูบุคคลใส บริสุทธิ์ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง นิ่งอย่างนั้นอย่างเดียว ท่านก็จะหยุดไปอย่างนี้แหละ เราก็จะเห็นกายธรรมในกายธรรม โคตภูหยาบก็เข้าถึงโคตภูละเอียด เข้าถึงกายธรรมโสดาบันหยาบ หน้าตักห้าวาสูงห้าวาลักษณะเหมือนกัน แต่โตใหญ่ขึ้น เป็นชั้นๆเข้าไปอย่างนี้นะจ๊ะ กระทั่งหยุดนิ่งกลางนั้น เข้าถึงกายธรรมพระสกิทาคามี หยุดในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีก็เข้าถึงกายธรรมพระอนาคามี หน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวา หยุดอยู่ในกลางกายธรรมพระอนาคามีก็เข้าถึงกายธรรมพระอรหันต์ หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา เป็นกายธรรมเหมือนกันแต่ว่าใสบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นหนักขึ้นไปเรื่อยๆใสหนักขึ้นไป สว่าง เป็นอิสระ จาก กิเลสอาสวะที่บังคับบัญชา หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ทางมรรคผลนิพพานเนี่ยเขาเดินกันอย่างนี้ โดยการหยุดใจนิ่งอย่างเดียว เพราะฉะนั้นนี่ เราก็จะต้องทำอย่างนี้ เพราะทั้งหมดนั่นแหละรวมสิบแปดกายมีอยู่ ในตัวของเรานี่เอง มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนทั่วโลก แต่ว่าไม่ทราบว่ามีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราก็หยุดนิ่ง อยู่ภายใน แต่ใจที่คุ้นเคยกับการคิดภายนอก ใจที่ถูกส่งออกไปข้างนอก เพราะว่าชีวิตประจำวันเราต้อง ทำมาหากินทำมาค้าขาย เรียนหนังสือหนังหาอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ก็จะต้องไปคลุกคลีกับสิ่งโลกภายนอก ใจก็จะคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านั้น ซึ่ง เราจะไม่เคยเจอความสุขที่แท้จริงเลย ใจก็วนเวียนกันไปอยู่อย่างนั้นวันๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดึงใจ กลับเข้ามาสู่ที่ตั้งดั้งเดิมที่ถูกต้อง เป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ในการกำหนดบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนาควบคู่กันไป บริกรรมมนิมิตก็ให้ตรึก นึกถึง ดวงใส กำหนดเป็นเครื่องหมายเป็นแลนด์มาร์คของใจเนี่ย ที่ใส สะอาดบริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย เป็นดวงใสๆหรือเพชรใสๆอย่างน้อยก็ให้ใส เหมือนกระจกใสๆ หรือเหมือนน้ำใสๆ แล้วก็เอาใจหยุดนิ่งๆนึกเบาๆสบายๆใจเย็นๆค่อยๆนึก ใหม่ๆไม่ชัดก็ไม่เป็นไร ให้มีความรู้สึกว่ามีอยู่ มี ดวงใสๆหรือเพชรใสๆ เป็นเครื่องหมาย เป็นแลนด์มาร์คของใจเรานะจ๊ะอยู่ตรงนี้ แล้วใจเราก็นิ่ง นิ่งไปเรื่อยๆนิ่งอย่างเดียวอย่างเบาๆ พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆค่อยๆประคองใจ นิ่ง ถ้าแวบไปคิดเรื่องอื่นพอเรารู้ตัวก็ ดึงกลับมาใหม่ ฝึกกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ ไม่ช้าใจก็จะหยุดนิ่งได้ และในที่สุดเราก็จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เพราะฉะนั้นให้ประคองใจ นิ่งอย่างเดียว ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใส ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ